วันนี้ย่านแม่น้ำเปลี่ยนดีเซลนะครับเอา สี่ศูนย์สองสาม กลับบางซื่อนะครับแล้วก็เอา สี่ศูนย์สามเก้า มาทำสับเปลี่ยนในย่านแม่น้ำแทน สี่ศูนย์สองสาม ต่อนะครับ ครับตั้งขบวนแล้วครับ สองสาม สี่ศูนย์สองสาม เป็นรถทำขบวนนะครับก็เลยต้องได้กลับ บางซื่อ ตั้งขบวนนะครับพร้อมกับ พอชำรุดนะครับวันนี้ วันที่สามกันยายนนะครับ สี่ศูนย์สามเก้านะครับมาแทนสี่ศูนย์สองสามแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนดีเซล ในย่านแม่น้ำนะครับ เพราะว่าสี่ศูนย์สามเก้าถ้ารู้ๆกันอยู่ก็เป็นรถทำสับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับก็ อย่างอย่างที่อย่างสภาพรถนะครับสี่ศูนย์สองสามก็รถสภาพดีก็ไปทำขบวนมากกว่าไม่นิยมทำสับเปลี่ยนนะ ไปแล้วครับสำหรับสี่ศูนย์สองสามกลับบางซื่อครับ ก็เนี่ยครับขอต้อนรับสมาชิกใหม่ในย่านแม่น้ำนะครับสี่ศูนย์สามเก้านะครับ ก็มาแทนที่สี่ศูนย์สองสามนะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ใครติดติดตามสายแม่น้ำก็นี่นะครับ สี่ศูนย์สามเก้านะครับก็ มาสับเปลี่ยน สี่ศูนย์สองสามก็ไปแล้วครับ ใจได้มากนานๆทีจะได้รถสมบูรณ์มาทำสับเปลี่ยน โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ